สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ พ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง ตอนนี้ผมอยู่ในอุโมงค์ครับ แยกวนารมย์นะครับ กำลังสิไป <coughs> ทางตระการพืชผลนะครับ พอดีว่าสิไปซื้อกะฟุยครับพี่น้อง กะฟุยก็คือโตถัง 200 ลิตรนะครับ เขาเจ้าเจาะแล้วก็เฮ็ดแบบเตาเผาถ่านนะครับพี่น้อง แบบคือจั่งบอบบี้ปีใหม่เฮ็ดอยู่สวนข้างหนทางอยู่บ้านนะครับ ที่เพิ่นเคยเผาถ่านนะครับ อยู่ไทยนะครับก็เผาแบบนี้ใช้ทุกครัวเรือนนะครับ เกือบทุกครัวเรือนนะครับ มันง่ายนะครับ มันกะทัดรัด แล้วก็มันควันบ่หลายนำครับ มื้อเดียวมันก็ได้ถ่านแล้วนะครับพี่น้อง แม่บ่าวสุกเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นอยากได้ครับ พอดีมื้ออื่นผมก็สิไปลาวนะครับ เดี๋ยวให้ผมจอดรถก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟัง เดี๋ยวผมขอจอดซื้อกาแฟก่อน ตอนนี้ก็บ่าย 3 แล้วครับพี่น้อง สีข้าวแล้วก็เที่ยงกว่า กินข้าวอาบน้ำซักผ้าซักแพรนะครับ แล้วก็ออกมา โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเซากันอยู่ ปตท. บ้านปลาดุกก่อนครับ อันนี้อยู่เส้นบ้านกันเหลืองครับ อยู่ตลาดบ้านกันเหลืองครับ ขนส่ง สำนักงานขนส่งแห่งที่ 1 นะครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่ ปตท. แล้วครับ ปตท. บ้านปลาดุกนะครับ ทางสิไปขาเข้าเมืองนะครับ พอดีสิมากินกาแฟก่อนครับพี่น้อง ร้านกาแฟซ้อนร้านกาแฟครับพี่น้อง ข้างในก็ร้านกาแฟครับ โคจิเทนนะครับ Japanese Coffee นะครับ อันนี้ก็อเมซอนครับ ข้างหลังมันสิเป็นชมวิวนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิย่างพาเข้าไปเบิ่ง จั่งบ่ฮู้ว่าสิ ผมเคยมาซื้อกาแฟนี่ครับเทื่อหนึ่ง แต่ว่าอเมซอนน่ะ มันก็มีทางทะลุเข้ามาทางหลังเด้ครับนี่ ผมก็บ่ฮู้ว่าเป็นเจ้าของเดียวกันหรือเปล่าครับ อันนี้ก็จะเป็นวิวข้างนอกครับพี่น้อง เพิ่นเปิดเพลงครับ เสียงดังแหน่จักหน่อย ผมว่ามันสิติดลิขสิทธิ์นะครับ นี่ก็ลำโพงอีก อันนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ พี่น้อง ปู๊น เป็นสระบัวนะครับ สวนน้องพริน ชนะชัยไร่น้อย อันนี้อยู่ น่าจะไร่น้อยนะครับ แถวบ้านปลาดุกนี่แหละครับพี่น้อง แถวโรงพยาบาล 50 พรรษา บรรยากาศดีครับ ร้านกาแฟเพิ่น พามาเบิ่งซื่อๆ ครับ ผมไปซื้ออเมซอนคือเก่าล่ะครับพี่น้อง <laughs> ไปครับพี่น้อง ได้แล้วครับ กาแฟ <laughs> กาแฟเป็นของอเมซอน แต่ว่ามาลังของร้านเขาเจ้านะครับ แต่ว่าผมสั่งเค้กของร้านเพิ่นนะครับ เป็นตาแซ่บดีครับ อันนี้เป็นชีสเค้กครับ สตรอเบอรี่ มันเป็นตาแซ่บผมก็เลยซื้อ อันนี้ 55 บาทครับ บ่แพงครับพี่น้อง ก้อนใหญ่อยู่ครับ ชิ้นใหญ่อยู่ครับเนี่ย โอเคครับพี่น้อง มากินกาแฟกันครับ บ๊ายบาย บรรยากาศดีคักครับ มาครับพี่น้อง มากินนำกันครับพี่น้อง เค้กนะครับ ปกติผมก็บ่ค่อยมักกินหรอกครับ แต่ว่ามื้อนี้คิดอยากครับ บ่ค่อยมักกินเค้กครับ มื้ออื่นนะครับ ก็สิได้ไปลาวนะครับพี่น้อง พอดีมีอาจารย์ทางร้อยเอ็ดนะครับ เพิ่นนัดนะครับ เพิ่นอยากให้พาไปเที่ยวนะครับ เพิ่นไปกับแฟนเพิ่นกับลูกเพิ่นสามคนนะครับ ก็ไป 3 มื้อ 2 คืนครับ ไปศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ จันทร์นะครับ กลับวันที่ 30 นะครับ 28 29 30 ครับ กลับเช้าวันที่ 30 ครับ เพิ่นอยากไปเที่ยวปากเซนะครับ ก็สิพาเพิ่นไปเที่ยวน้ำตกปากซองนะครับ แล้วก็สิพาไปวัดภูจำปานะครับ ประมาณเนี้ยครับ ก็สิได้ข้ามไปลาวนะครับ ก็สิได้มาซื้อกะฟุยหรือว่ามาซื้อถังขี้โล้นะครับ ก็เลย <coughs> สิซื้อถังขี้โล้ข้ามไปนำนะครับ โตเตาเผาถ่านนี่แหละครับพี่น้อง ทางบ้านบ่าวสุกเพิ่นเอิ้นกะฟุยนะครับ ก็ตอนนี้ผมผ่านมาร้านกาแฟเนี่ย ยังบ่ทันได้เห็นนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปจักหน่อยเบิ่งว่างหันเนี่ย ผมถามวุฒินะครับ วุฒิบอกว่า เลยปั๊มปตท.ทางไป ตะการกับตรงนี้แหละครับ สิมีหม่องขายอยู่นะครับ ก็เลยมาทางนี้นะครับพี่น้อง ก็เลยสิมาซื้อทางนี้ครับ ปกตินะผมเห็นอยู่ทางไปพิบูลมีอยู่ครับ แต่ว่าข้าสิซื้อมื้อเช้าก็ย้านแบบว่า ย้านมันบ่มีนะครับพี่น้อง ผมก็จื่อร้านบ่ได้ว่าอยู่หม่องใดนะครับ มันคลับคล้ายคลับคลาครับว่าจั่งเคยเห็นอยู่หม่องใดครับ ตอนนี้ก็บ่าย 3กว่าสิบ่าย 4ครับพี่น้อง สิได้ฟ้าวกินฟ้าวไปหา ซื้อค่ำครับ โอเค เดี๋ยวไปซื้อกันอยู่ร้านนะครับ เดี๋ยวไปพ้อกันว่ามันสิถังเท่าใดครับ แถวบ้านพี่น้อง มันสิถูกหรือแพงกว่ากันบ่ครับ โอเคครับ พี่น้อง ร้านอยู่นี่ครับ ร้านอยู่เลย ปตท. ขาออกไปตะการครับ มันสิมี ผมบ่แน่ใจว่าเพิ่นสิเฮ็ดขายหรือบ่ ผมว่าเพิ่นน่าจะขายแต่ถังนะครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปถามเพิ่นครับ นี่ครับร้านมัน ว่าน่าจะขายแต่ถังนั่นแหละครับ นี่ครับร้านเพิ่นครับพี่น้อง นี่ถังครับ ผมว่าเพิ่นบ่น่าจะเฮ็ดหรอกมั้งครับ เดี๋ยวเข้าไปถามเบิ่งก่อนครับ เพิ่นน่าจะขายแต่ถังเปล่าแล้วครับ ขายถังไอ้ 200 ลิตรบ่ครับ
ขายครับ
ไอ้โตถังเหล็กอะครับ ไอ้เฮ็ดเป็น ไอ้อิหยังก่อนเหรอ แนวเผาถ่านนะครับ 600 เอาถังหนึ่งครับ เผาเลยเด้อแม่นบ่ครับ เอาถังหนึ่งครับ ต้องได้ไปต่ออิหยังบ่ครับเนี่ย
ก็แล้วแต่บางคนเนี่ยควันมันสูงก็ต่อ
600 ดิครับ ข้างล่างได้เจาะบ่ครับนี่
เจาะอยู่ครับ
แบบใดครับ ผมขอเบิ่ง อ๋อ ดังไฟใส่ตารางเลยบ่ครับ
แม่นครับ
โอเค โอเค เอาอันหนึ่งครับ ใส่รถเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ได้แล้วครับ ข้างบนหัวมันก็สิเจาะเป็นนี่ ต้องน่าจะได้ไปออกท่อซะอีกนะครับ เพื่อเพิ่มความสูงให้ควันมันออกนะครับ แล้วก็ไปซื้อน็อตมาล็อกนะครับ น็อตมาล็อกปากนี่ครับ แล้วก็ข้างล่างมันก็สิเป็นเจาะรูแบบนี้ครับพี่น้อง โอ้ โทษนะครับ นี่ครับ มันสิเจาะรูเพื่อดังไฟใส่นี่ แล้วก็ให้มันขึ้น ก่อนสิวางนะครับ ก็เอาอิฐนะครับ มาวางข้างล่าง แล้วก็ดังไฟใส่ข้างล่างนี่ครับ แล้วก็ให้มันเปลวไฟมันขึ้นไปติดไหม้อยู่ในนี่ครับ ให้มันไหม้นะครับ จนเบิดควันแล้วก็ปิดปากมันนะครับ 600 ครับพี่น้อง บ่แพงดอก โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวไปหาซื้อน็อตกันครับ ครับพี่น้อง สิมาซื้อน็อตนะครับ ขันฝาถังอยู่ศศินปอแซ่ครับ ทางเมือบ้านผมนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันนะครับ ว่ามันมีขนาดใดนะครับ ผมบ่แน่ใจว่ามันขนาดใดนะครับ
ขนาดในรูปนะผมเทียบ
มันเป็นรู อันบ่แน่ใจขนาดนะครับ พนักงานเพิ่นก็ ผมก็บอกเพิ่นให้เอามาลองนะครับ เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิส่ำใดอะครับ พอดีอยู่ครับ
ครับ
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ครับพี่ ขันรัดซื่อๆ บ่
ครับ ขันรัดซื่อๆ ครับ
ครับ ได้ครับ
โอเค เอาตัวนี้แหละครับ ได้แล้วครับพี่น้อง เอาสามหน สามหนนะครับ สี่ชุด อันนี้ 48 บาทครับ เอาไปสำรองไว้นำครับ ห่ามันเสียเนาะ ไปขันไว้ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่เฮือนครับ ไปหาสับหน่อไม้ใส่รถไว้ครับ เป็นของฝากนะ ไป ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านแล้วครับ ว่าสิมาสับหน่อไม้ ว่างหั้นครับ แม่ว่าอย่าเพิ่งสับ คันสิไปมื้ออื่นเช้าอะครับ แม่ว่าให้มาสับมื้ออื่นเช้าเลย ถ้าสับค้างคืนไว้นะครับ มันสิบ่แซ่บนะครับ เพราะว่าหน่อไม้มันสิสูญเสียน้ำนะครับ หน่อไม้อยู่ในรกเป็ดนะครับ เป็ดออกลูกใหม่ มันฟักแล้วครับ เจ็ดแปดตัว ลูกเป็ด แม่ขังมันไว้ บ่อยากให้มันไปตากฝนนะครับ โอ้ ไก่ ไก่บ่าวไก่สาว มันตื่นครับ กับไก่ อย่าตอดเด้อ นี่หนึ่งหน่อ แม่ว่าสับให้มันเบิดแน่ว่าซั่น ว่าหั่นนี่ออกกินนำก็บ่ทันครับ สองหน่อ สามหน่อ สี่หน่อ มีอยู่สี่หน่อครับพี่น้อง ไปเบิ่งอยู่ท่งก่อนมันสิมีบ่ ไผ่กิมซุงนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกอนั่นกัน จักสิแล่นเฮ็ดหยัง มีอยู่หั่นหน่อหนึ่ง แล่นหนีเข้าป่าแล้วครับ นี่หน่อหนึ่ง ไปหาหน่ออยู่ครับ คอกหมูเก่าครับ มีอยู่ห้าหน่อ มื้อเช้าจั่งสิมาสับครับ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้ซะเนาะครับ เอาไว้พ้อกันมื้ออื่นนะครับ มื้ออื่นก็สิเดินทางนะครับ น่าจะฮอดด่านก็เกือบเที่ยงพุ้นล่ะครับพี่น้อง เพราะว่าอาจารย์เพิ่นมาแต่ร้อยเอ็ดเนาะครับ เพิ่นเอารถมาจอดในเฮือนผมแล้วก็สิเอารถผมไปนะครับ เพิ่นก็เหมานะครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดสนใจอยากไปเที่ยวนะครับ ก็ติดต่อผมเข้ามาได้นะครับ บ่ว่าจะเป็น Facebook ทาง Facebook หรือว่าเบอร์โทรที่ผมถิ่มไว้ให้ทั้งในคอมเมนต์นะครับ หรือว่า <coughs> ในคอมเมนต์ของ YouTube ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมสิติดต่อกลับไปนะครับ คลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้ซะเนาะครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ถ้าผิดพลาดตรงใดก็ขอโทษขออภัยนะครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ